สี่ วิธีบำรุงสายตาสำหรับคนอายุเยอะ หนึ่ง สวมแว่นกันแดด เมื่อเวลาเราออกแดดครับ ให้เราสวมแว่นกันแดด เพราะว่ามันป้องกันรังแสง ยู วี เพื่อไม่ให้แสงแดดไปทำร้ายดวงตาของเรา อาจจะก่อให้เกิดต้อกระจก หรือจอประสาทตาเสื่อมได้ ดังนั้นครับ ออกจากบ้านควรสวมแว่นกันแดด สอง พยายามงดการสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่อาจจะเป็นการเร่งทำให้เกิดโรคสายตาต่างๆได้ โรคตาฟาง ตาฝ้า หรือต้อกระจก รวมถึงจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับ สาม หยุดพักในการทำงาน การที่เราใช้สายตาอยู่นานจากจอคอมพิวเตอร์ หรือจากการทำงานกิจกรรมต่างๆ ก็จะส่งผลให้สายตาของเราเมื่อยล้าได้ ดังนั้นครับ จึงควรพยายามหยุดพักสายตาสัก ยี่สิบ นาทีหลังจากที่เราทำงานเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็ช่วยลดให้สายตาของเราอยู่กับเราไปได้นานๆ สี่ การออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สายตาของเราแข็งแรง เมื่อสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงดี ก็จะส่งผลให้สายตาของเราดีไปด้วยนะครับเพื่อนๆ